สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel และในวันนี้นะครับเรามีข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับน้องก้อนเมฆเสียงวิหก อยู่ที่บ้านพักสำนักงานหมอลำนามวิหกนกพงศกรนะครับ เมฆเนี่ยตกใจมากๆเลยนะครับที่เจอคำนี้ ลาโตเป็นแดนเซอร์คือเก่าละดีแล้ว โตมายืนร้องเพลงจับไมค์บอกคือดอก เสียงกระไหลพอๆถูๆไถๆเมฆอยากจะบอกว่าคนเราต้องมีการพัฒนาจะยืนอยู่กับที่ไม่ได้นะครับ ใช่ครับเมฆเป็นศิลปินฝึกหัดยังขาดประสบการณ์อย่างบกพร่องหลายจุดมากๆแต่เมฆพร้อมที่จะพัฒนารับฟังและแก้ไขครับแต่การที่คุณมาตัดสินว่าเมฆไม่เหมาะกับการเป็นนักร้องอันนี้เมฆคิดว่าต้องถามบอสทั้งสองที่ให้โอกาสเมฆมายืนจับไมค์ร้องเพลงจนมีวันนี้ได้ครับเมฆขอขอบคุณแม่ๆบางคนที่ให้คำแนะนำเมฆว่าลูกยังบกพร่องตรงนี้นะคำติเตือนของแม่ๆเปรียบเสมือนกระจกที่ส่องตัวผม นะครับอันนี้ขอพูดอีกนิดนึงนะครับ คือโดยส่วนตัวของแอดนะครับแอดคิดว่าการที่มีผู้ใหญ่คอยติเตือนนะครับแล้วก็คอยดูผลงานของเราเนี่ยเขาจะเห็นพัฒนาการเราได้มากกว่าการที่เราเห็นตัวเองส่วนการที่เราเห็นตัวเองมันมาจากความมั่นใจแล้วก็การที่เรา ซ้อมนะครับมันซ้อมบ่อยๆแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในการที่จะเอาสิ่งที่เรากล้าคิดกล้าทำและก็ทัศนคตินะครับแล้วก็ท่วงท่าลีลาจังหวะในการซ้อมเนี่ยฝึกฝนจนทำให้เราเนี่ยได้เฉิดฉายอยู่บนเวทีนั่นคือความมั่นใจและเราใส่เต็มนะนั่นคือความมั่นใจของเรานะครับส่วนคนที่มองได้เห็นมากกว่านั่นก็คือคนที่เป็นแม่แม่ยกพอยกที่รับชมเขาก็จะหาจุดบกพร่องและยิ่งเป็นเด็กใหม่นะครับเขายิ่งโอ้โห ต้องดูเป็นพิเศษเลยนะคำติเตือนของแม่ๆเปรียบเสมือนกระจกที่ส่องตัวผมว่าผมต้องแก้ไขต้องปรับมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมและศิลปินทุกๆท่านเนี่ยแต่การที่มาตัดสินแบบนี้นะครับหมายถึงว่ามาตัดสินน้องเมฆเมฆก็รู้สึกว่าอันนี้คำพูดมันดูแรงไปนะครับเมฆขอใช้ คำกล่าวนี้ ระบายความรู้สึกนะครับเพราะศิลปินทุกคนมีหน้าที่มอบความสุขให้แก่ผู้ชมทุกท่านไม่ใช่ว่าคุณคิดจะพูดอย่างไรก็พูดได้นะครับขอบพระคุณที่อ่านให้เมฆจนจบนะครับขอบพระคุณทุกคำติชมมันเปรียบเสมือนครูที่สอนตัวเมฆให้พัฒนาอยู่เสมอนะครับอันนี้ขอพูดใน เชิงส่วนตัวละกันนะครับอันนี้ก็คือในนามของ อินฟลูเอนเซอร์นะเราก็จะพูดใน เรื่องของการมองน้อง ว่าตัวของน้องเมฆเองเนี่ยเป็นคนที่ พัฒนาได้และพัฒนาไวแน่นอนสำหรับการรับฟังรับชมเนี่ยอันนี้น้องเมฆก็พูดถูกนะตรงที่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปจัดหรือไปตัดสินเขาได้เลยทันทีนะครับเพราะว่าน้องเมฆต้องใช้โอกาสแล้วก็ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกยาวไกลนะครับเพราะตัวของน้องเมฆเองเนี่ยยังต้องฝึกฝนหาความรู้อีกยาวไกลเลย โดยเฉพาะ บรรดาพ่อยกแม่ยกนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับดูการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะเราก็จะเห็นน้องเมฆเฉิดฉายแล้วก็ปล่อยของออกมาเยอะออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ที่สำคัญน้องเมฆให้เกียรติบอสทั้งสองด้วยนะต้องไปถามบอสทั้งสองก่อนว่าเขาว่าอย่างไรบ้างไม่ใช่ว่ามาคิดเองเออเองแบบนี้นะยังไงก็ฝากน้องเมฆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ